สวัสดีครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาทำน้ำหมักน้ำซาวข้าวกันนะครับ ไม่ได้เจอกับท่านผู้ชมหลายวันนะครับ คิดถึงนะครับ วันนี้มาพร้อมกับน้ำจุลินทรีย์ น้ำซาวข้าวนะครับ น้ำหมักน้ำซาวข้าวนะครับ เห็นไหมครับ น้ำซาวข้าวถ้าใครมีอย่าทิ้งนะครับ นี่คือผลงานที่เรามีในบ้านของเราเราก็ทำได้ทุกท่าน หรือจะใช้น้ำซาวข้าวนะครับ โดยตรงเลยก็ได้นะครับ เราเก็บไว้ก็ฉีดพ่นหรือรดราดแบบนี้นะครับ ทุก 7 วันนะครับ 7 วันรดราดครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เรามาทำกันเลยนะครับ นี่นะครับ น้ำนะครับ น้ำซาวข้าว 1 ลิตรเตรียมไว้นะครับ นี่เราเตรียมไว้ 3 ลิตร เราจะทำ 3 ขวด แต่วันนี้เราทำให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ น้ำ 1 ลิตรนะครับ น้ำ 1 ลิตร น้ำตาลทราย 3 ช้อนโต๊ะ ผงชูรส 1 ช้อนโต๊ะ นมเปรี้ยว 1 ขวดเล็กนะครับ วิธีทำนะครับก็ เปิดฝาออกนะครับ ก็ใส่กรวยนะครับ ใครมีกรวยแบบดีๆ แบบ สามารถซื้อมาแล้วก็ มาทำเป็นหรือแต่ตัดแบบนี้ทำเป็นกรวยก็ได้นะครับ 3 ช้อนโต๊ะนะครับ ผงชูรสก็ 1 นมเปรี้ยว 1 ขวดเล็ก 7 วันนะครับท่านผู้ชมครับ เราจะหมักไว้ 7 วัน ก็ใช้ได้ท่านผู้ชม วิธีทำก็แบบง่ายเลยนะครับ ถ้าใครไม่ต้องการ หมักแล้วก็ฉีดพ่นหรือ รดราดลงไปเลยนะครับ เราไม่ผสมน้ำนะครับ ถ้าเราเอาใหม่ๆนะครับ ไม่ผสมน้ำก็ได้นะครับรดราดลงไปเลยนะครับ ถ้าวิธีหมักเราต้องผสมน้ำนะครับ ก็เขย่านะครับ ให้น้ำตาลนะครับ แตกละเอียดเลยนะครับ เขย่าเลยนะครับ แบบนี้นะครับ วิธีเขย่าก็ง่ายมากนะครับ ทิ้งไว้ 1 อาทิตย์ 7 วันนะครับ และวิธีใช้นะครับท่านผู้ชม ถ้าครบ 7 วันแล้วนะครับ วิธีใช้ ถ้าน้ำ 20 ลิตรเราก็ใช้ประมาณ 5-6 ช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ ถ้าน้ำ 2 ลิตร 1 ช้อนโต๊ะนะครับ ถ้าน้ำ 1 ลิตรก็ครึ่งช้อนนะครับ อย่าใส่เยอะเกินไปนะครับ เพราะวิธีหมักเขาจะมีกรดท่านผู้ชมกรดจะทำให้พืชผักของเราเสียหายตายได้นะครับ ถ้าน้ำซาวข้าวที่เรานำจากที่เราซาวข้าวเรียบร้อยเราก็รดราดได้เลยนะครับ ไม่ต้องผสมน้ำก็ได้นะครับแล้วค่อยลดน้ำเบาๆอีกทีหนึ่งกับพืชผักของเราเข้าไปครับ นะครับ พืชผักของเราเรารดราดได้นะครับ ถั่วก็ได้นะครับ แตงก็ได้นะครับพืชผักทุกอย่างได้ทั้งนั้นนะครับ ผักกาด กวางตุ้งคะน้า หอม มะเขือ ใช้ได้หมดนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะเป็น ปุ๋ยอย่างดีนะครับสำหรับพืช ท่านผู้ชมท่านไหนนะครับอยากทำนะครับทำตามได้เลยนะครับ สูตรนี้นะครับใช้ได้ผลนะครับถ้าใคร ไม่ต้องการหมักก็ทำแบบ สดๆเลยนะครับสามารถรดราดเลยนะครับแล้วก็ตามด้วยน้ำพรมฉีดพ่นนะครับตามหน่อยหนึ่งนะครับ นี่คือผลงานนะครับท่านผู้ชมครับใส่พริกนะครับ พริกก็สามารถฉีดพ่นได้ท่านผู้ชม วันนี้นะครับพาท่านผู้ชมนะครับมาทำสูตร น้ำหมักนะครับสวัสดีครับ